Maihama J E seven. The doors on the right side will open. Please change for the Disney Resort Line.
มาทำอะ ไป โตเกียวดิสนีย์แลนด์อ่ะมา พี่แก
วันศุกร์ญี่ปุ่นเขาจะพาเด็กทัศนศึกษา
นี่เหรอ อันนี้บาสเกตเหรอสามพันสองร้อยเยน เฉยๆนะเฉยๆว้ายกล่องนี้เหมือนหน้าเมเจอร์เลยอ่ะ <laughs> ฮะ เหมือนปะ กล้องดูไม่ค่อยวายเนาะ แม่ท้องฟ้าสวยนะ Happy birthday ありがとうございます อ่าได้อะไรบ้างสติ๊กเกอร์
อันนี้คือ
ไหน
การ์ด ฮะ คืออะไร
Happy Birthday เขาจะ Happy Birthday ทุกคนเลยเฮ้ยดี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 
แล้วเขาก็จะเดินมาหาเธอ
อ่า ว้าวว้าว อ่า
ของซื้อสวย
เออวันนี้ลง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 
เออเออเดี๋ยวส่งให้ใหม่นะ ได้ได้
เอานี้ลงเขาบอก
โอเคได้
เอาลงเอาลง อ๋อ ฮะ ตลก
เอาพี่มาสิ
อ๋อ Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday อ่าไปไปไปลง
お願いします
はい、お待たせしま した。いかがでございます。足元お気をつけてお乗りください。いますか。ありがとうございます。ジャングルには危険がいっぱい、何が起こるかわかりません。そんなジャングル探検の強い味方がこれ。何かあった時にはきっとこのお守りが私たちを助けてくれることでしょう。それでは行きましょう。出発。
เออ thank you อ่ามามามา อ่ะ อ่าโอ้มีดาวมีหน้าเลย
さあ、あれはアフリカゾウ。ゾウといえば長い鼻と大きな耳。彼らは視力があまり良くない代わりに耳はとってもいいんだそうです。ではこちらのゾウさんにパオンと挨拶しましょう。せーの、パオン。ちゃんと答えてくれましたね。あ、あのゴリラピストル持ってる。火薬に命中したら大変。おっと、皆さんも一緒に。おっと、あ
โอ้ อ่ามีระเบิดด้วย
大当たり。変な音楽さえ聞こえてくる気がしませんか？
เอ้ ยมาเลย เอ้ยอะไรเนี่ย
うん、大きな口を開けて威嚇してきましたよ。ボートがひっくり返される前にさっさと通り過ぎましょう。
เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ว่า
これは虎の鳴き声？もしかしてジャングルの守り神？みんなでガオーと言って答えましょう。せーの、ガオ
เอา
ー。
ว่า
あ、あそこを見てください。
โอ้ เฮ้ยอันนี้มีเยอะกว่าที่เยอะ โอ้
虎の神様が私たちをジャングルの仲間へ迎えてくれたようです。これからボートは狭い通路へと入っていきます。お荷物を体、ボートの外に降りなさい。足元の段差、隙間、お気をつけてお進みください。ご乗船ありがとうございました。どうもありがとうございました。どうぞ後方の出口もご利用いただけます。足元の段差、隙間、ご注意ください。どうも。
โตมา บายบาย ถามหน่อยถ้าเกิดสองแม่ลูกให้นั่งงี้นั่งไหม ไม่นั่งเยอะเนี่ยเนี่ยดู
คือมันนั่งเราได้อะไรเหรอ
ฮะ
ได้จับตัวการ์ตูนหรือเปล่า
ตากแดดไงบ้านเขาไม่มีแดด
นี่ริเวอร์ออฟ
ดีดี ไปโอเค กินข้าวดีกว่า เฮีย เคลียร์แล้ว น่ากลัวกัน ชุดละห้าร้อย
อันนี้เก้าร้อยสี่สิบพันเยนนี่กี่บาท
ง่ายๆ พันเยนก็สองร้อยห้าสิบ นะสองพันก็ห้าร้อย
ก็แรงก็ก็แรงใช้ได้
เอาไปไปไปกินนะ
แล้วแต่ลูกเลือก
โอเคได้นะ
ดูสิดูที่คนออกมาชุ่มไหม
ไม่เปียกไม่เปียก
ไม่เปียกไปอยากแล้ว
ไม่เปียก เอาไม่รู้ต่อมาหน่อย เฮ้ย เขาหายไปไหนวะ ลงไปล่างไหน
ออกมาออกมาจากตรงนี้ไง
ไม่โผล่ไหนอะ
แล้วอันนี้มันขึ้นเตรียมขึ้นนี่ว่ะ
เนี่ยไอ้ที่ลงมาเนี่ยเนี่ยดูนะ
ลงข้างล่าง
ลง
ไปข้างล่างเลย
นั่งเลยเหรอ
เอาแค่เอาน้องเอ๋ยไปนอน
รสชาติ ไอติมส้ม
ไอติม ผลไม้รวม วอ
อะไรวะ มันรวมเยอะทุกอย่างอะ
ไอติมวอรสผลไม้รวม
คือปราสาท Beauty and the Beast นะครับ ซึ่ง Fast Pass ของเราใช้แต่นี่เขามีคิวหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะฮะเนี่ยนี่คือพนักงานสตาฟเป็นตึกเนี่ยที่เราจะเข้าไป นี่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วฮะนาทีนี้ของที่ ดิสนีย์แลนด์ครับนี่ฮะคิว ประมาณเราเหมือนเรารอดิสนีย์ซีอ่ะที่รอสามชั่วโมงขาแตกอ่ะอารมณ์นั้นเลย
เข้าเลยก็ได้เออ
เข้าเลยได้ใช่ไหม
ไม่เขาบอกว่าให้มาที่นี่ตอนตอนเวลาโมงครึ่ง
แบบโมง
อ๋อคือไดไซเหรอ
ไม่โคโนจิกัง
อ๋อพอเมรุภาษาญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ก็คือให้มาอีกทีอ่ะตอน
โอ้โหนี่นะต้องมารอแบบนี้ใช่ไหมร้อยห้าสิบนาที
บ่ายโมงครึ่ง ถึงจะเข้าไปได้ เมื่อกี้อะแถวอยู่ไหนวะ
ถ้าเราก็เหมือนที่เราไปเล่นในไทย
เออแต่ฟาสต์พาสของเรานี่กี่นาทีอะครึ่งชั่วโมง
นี่ไงรอนี่เลย
เหรอ ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเพราะว่า Beauty and the Beast ในรอบบ่ายโมงครึ่งที่เราอุตส่าห์รอมาทั้งวัน แม่งอุบิเหตุครับ machine แม่งใช้ไม่ได้อ่ะ โอ้โห แล้วมันบอกมัน not sure ว่าจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่อ่ะทั้งที่เราจ่ายเงินไปอีกพันห้าร้อยในการขอเข้าดูฟรีละไม่ใช่ดูฟรีดิ pass โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ดูดิ กลายเป็นว่าเราต้องมาลุ้นอีกทีว่าเขาจะแก้เสร็จเมื่อไหร่ฮะโคตรตลกเลยอ่าไปกินข้าวเถอะสงสัยเขากำลังบอกให้เรามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะคราวหน้า
ใช้ได้อีกปีไหม
อยากขอพันห้าคืนได้ไหม
เออ
ฮะ
พันห้านะ
Can I have refund please?
นี่ฮามากเดี๋ยวถ้าเกิดไปแฮร์รี่พอตเตอร์แม่งพังเจ๊งอีกนะโอ้ฮาเลย แต่รอบนี้มีอะไรแปลกๆมีแผ่นดินไหวด้วยอะไรด้วย โอ้ครบ
เออ รอบนี้มาแบบว่ามีครบเลยนะ
เออ
เจอแผ่นดินไหวด้วย
อ่ะเจอกัน
ไปแล้ว
อ่ะ ไป
ไปเดี๋ยว
แล้วกินยังไงลูกใช้มือเหรอ ฮะ โอเค
You where are we going?
อุ้ยโคคาโคล่าทำไมมีนี้ยุ้ยโค้กดีไซน์แบบนี้ไม่เคยเห็น
เป็นแบบนี้ด้วย
ฮะ เออ ดีดี
สองร้อยเยน
แต่ไม่เป็นไอ้มิกกี้เมาส์เนาะเสียดาย
อันนี้แล้วกันเนาะ
โค้กสวยดีป่ะพ่อไม่เห็นขวดเนี้ย Yes, okay. Four, four, three. แนทแนทมาจานก่อน โอเคเอาคนละอันแนทหยิบจานแล้วคนละชุด
คนละชุดเหรอ
อ่าคนละชุดเลยไป โอเคครับ อิ่มหนำสำราญครับข้าวเที่ยงห้าพันกว่าร้อยห้าพันกว่าเยน ก็ประมาณเท่าไหร่วะประมาณพันสี่พันห้าแหละอ่ะ ก็ไก่ครึ่งตัวเนื้อเหนียวที่ผงไง โอ้อากาศดีอีกแล้ว เรามาอยู่หน้าปราสาทปราสาทนะครับของ Beauty and the Beast นะครับที่ Accident ไปรอบที่แล้ว เขาบอกว่าใช้ได้แล้ว แล้วคนที่มาทั้งหมดคือเป็นพาสทั้งหมดมาดูนะครับ เขาขอเช็คจริงๆว่ะ <laughs> ว้าว อ่ะ จริงๆด้วย <laughs> มีพาสหมดเลย หรือเซอร์เซน โอ้ดูนะครับ คนรอนะฮะ เทียบเลย โอ้โหย ยุ้ยคนคิดแบบเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
คิดไม่ถึงใช่ไหม
<laughs> จ่ายพันห้าวิเศษเพื่อเข้าดูฟรีเนี่ย Beauty and the Beast ครับ ปราสาทสวยมาก สวยมาก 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 ฮะ อ๋อเหรอ โอเค นี่ฮะ นี่คือทางเข้า แล้วก็ด้านหลังเรา นี่ฮะ น้องแนทพี่เอ๋พี่ยุ้ย นะ มาแล้วไป โอ้ โอเคนะ save หน่อย save หน่อย น้ำ <laughs> โอเค <laughs>
แทนที่จะถ่าย
อ่ะดูหน้าตัวเองหน่อย โอเคเขาปิดให้เรียบร้อยแล้วฮะ เอาแล้วนะ ได้นั่งแล้ว <laughs>
ก็บายบายก็บายบาย
มาครับโอ้ เอาหมดแล้ว เออเอ้ยจอดแบบนี้เลยเหรอ โอ้หมุนแรงกันนะ ว้าว โอ้ เฮ้ย สุดยอด โอ้ยสวยจัง
優しく親切だけど見かけは意地悪よ。それでも不思議でなぜか憎めない気がする。
สวยนะ ว้าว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 สวยอ่ะ โอ้ โอ้ ว้าว นี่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  โอ้ย โอ้ เสร็จแล้วเหรอ โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหรอ ใจเย็นใจเย็นนักเรียนนักเรียน ว้าว ได้ไหม สวยนะ ไอ้แนทไอ้แนทว้าวตลอดเลยแนทแบบอึ้งอึ้งสวย
ไม่รู้เพราะว่า
ฮะ
ชอบ Beauty and the Beast อยู่แล้ว
อ่ะ ขึ้นแนทมาแนทมา อ่าโอเค อ๋อหยุด <laughs> sorry เออ อ่ะแนทไปใกล้ๆเขาเลย ありがとうございます Thank you มามา นะ มันเข้าไปรอมองสอิงชั่วโมงเศษๆเลยนะ ไม่ไหวครับเลยต้องขอกลับออกมา มาแล้ว เออ มาแล้ว
ウエスタンリバー鉄道へようこそ。安全のため、立ち上がったり、手や足を列車の外に出したりしないでくださいね。また、お子さんからは目を離さないようにお願いします。
อ๋อเป็นแม่เหล็กปิดแค่นี้เองอ่ะ
ご乗車まで
นี่แม่เหล็กปิดแค่นี้เอง
しばらくお待ちください。
ええ。それからおタバコはご遠慮ください。煙を吐くのは機関車の役目です。ほら見てください。賑やかな西部の街が広がってます。カーボーイや牧場主、それに多くの開拓者がこの街に立ち寄って生活に必要なものを買ったり、食事や音楽を楽しんだりしてるんですよ。
เวลาเว้ยรถไฟวิ่งไวมาก ฮะไดโนเสาร์ โอ้ เฮ้ยดีนี่ดีดีนี่ดี สวยอ่ะถ่ายรูปภาพไม่ทันนะ เบื่อ ถ่ายอะไรกัน ว้าว สวยเชียว ซินเดอเรลล่า สวยดี สวยดี ช่วงท้ายครับก่อนจะออกจากดิสนีย์แลนด์ครับ ก็เล่นแมตช์ GoPro สิบหมดไปเลยหนึ่งแมตช์แล้วก็ หมดไปทั้งส่วนของ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ นู่นอยู่ทางนู้นทางนู้นเลยไป เนี่ย เวลาหกโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งโอ้ ดิสนีย์แลนด์